สวัสดีค่ะ กลับมาถึงการรีวิวข้อสอบ CU-TEP เดือนสิงหาคม Part Speaking นะคะสำหรับ Speaking Part ของเดือนสิงหาคมเนี่ยต้องบอกว่า ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากทุกครั้งในต้นปีที่ผ่านมาเลยค่ะ เพราะว่าเรามีการย้ายสนามสอบนะคะจาก อาคารมหาจักรีสิรินธรตรงคณะอักษรศาสตร์ฝั่งจุฬาฝั่งใหญ่นะคะ มาเป็น อาคารจามจุรีค่ะฝั่งจุฬาที่เป็นฝั่งพวกคณะนิเทศแล้วก็ฝั่งคณะครุนะคะ เพราะฉะนั้น นั่นก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าใครที่สอบช่วงเช้าในฝั่งตึกมหิตนะคะ บัญชีเนี่ยจะต้องเคลื่อนตัวมาฝั่งอาคารจามจุรีค่อนข้างขอโทษอาคารจามจุรี 8 ค่อนข้างไกลประมาณหนึ่งเลยก็อย่างเงี้ยถ้าเกิดมีผู้ปกครองเนี่ยก็สามารถให้ผู้ปกครองเนี่ย ขับรถมาจอดตรงสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ข้างๆอาคารจามจุรี 8 ได้ก็จะมีที่จอดรถค่ะ แล้วก็มาเดินมาได้ถึงที่ตึกอาคารจามจุรี 8 แต่ว่าข้อเสียนะคะ ข้อเสียก็คือว่า ไม่มีพื้นที่นั่งรอข้างใต้ตึกจามจุรี 8 ค่ะ ไม่เหมือนกับตรงอาคารมหาจักรีสิรินธรที่จะมีโถงข้างใต้ตึกไว้สำหรับนั่งรอได้นะคะ แล้วก็ลมพัดเย็นสบาย แต่วันที่ไปสอบที่ผ่านมาเนี่ยอากาศร้อนมากมันอบอ้าวนะคะ แล้วก็ไม่มีที่นั่งรอก็คือจะต้องยืนออหรือว่านั่งตามฟุตบาท มานั่งก็มีแต่ว่ามีแบบไม่กี่ตัวเองมันนั่งแบบก็เต็มกันหมดแล้ว แล้วก็คนสอบก็เยอะนะคะ แล้วก็ ทำให้แบบเหมือนต้องนั่งรอเรียกทีละกรุ๊ปทีละกรุ๊ปทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆหรือใครที่ไปสอบมาก็จะเห็นว่า มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าการเรียกการขึ้นห้องสอบเนี่ย สมมติมีทั้งหมด 5 กรุ๊ปเนี่ย เรียกขึ้นทีละกรุ๊ปเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ ประเด็นก็คือว่าพอเรียกขึ้นไปเนี่ยก็ต้องขึ้นไปนั่งรอตรงที่ห้องแบบว่าห้องโถงข้างบนเนี่ย เดินขึ้นไปนั่งรอแล้วก็รอเซ็นชื่อตามปกตินะคะ เช็คตรวจเลขที่บัตรประชาชนตรวจชื่อนะคะ แล้วก็นั่งรอเรียก แล้วก็ต้องเข้าสอบได้ทีละ1กรุ๊ป เหตุผลก็คือว่าห้องสอบเนี่ยมันเป็นเหมือนห้องโสตมีห้องเดียวนะคะ แล้วก็ให้เข้าทีละกรุ๊ป ความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งใหญ่ที่บอกคือว่าตอนเรานั่งรอในห้องโถงเนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะเดินขึ้นมาบอกเราว่า การสอบเนี่ยคราวนี้จะเป็นสอบกับคอมพิวเตอร์ คือเราทุกอย่างเราทำกับคอมพิวเตอร์หมดเลย ไม่เหมือนกับตอนสอบที่คณะอักษรศาสตร์ที่เราจะมีการพูดตามกรรมการคุมสอบคอยจะเป็นคนกำกับนะคะ คราวนี้เราจะเป็นการลักษณะเรากดเอง เราใส่ username ก็คือเลขประชาชนเรา เราใส่ password ที่เขาให้มาในบัตรสอบที่วางบนโต๊ะ กด enter กด start แล้วก็กด next แล้วก็ทำทุกอย่างตามขั้นตอนในคอมพิวเตอร์ที่คอยบอกเรา แต่ว่าการถามคำถามของ speaking เนี่ยเหมือนเดิม ก็คือมี 3 ข้อเหมือนเดิม คืออันแรกก็จะเป็นเรื่องของรูปภาพนะคะ 6 รูป photos อันที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการตอบคำถาม อันที่ 3 ก็จะเป็นให้ฟัง talk แล้วก็สรุปจาก talk เนี่ยเหมือนเดิม เพียงแต่ว่า ลักษณะการสอบเฉยๆที่เราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นทำกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ต้องฟังคำแนะนำจากกรรมการคุมสอบอย่างใกล้ชิด แล้วก็ทำอย่างเคร่งครัดค่ะ ก็คือเราจะต้องทำทุกอย่างไปพร้อมๆกัน อันนี้มันก็เลยเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ว่าไม่ได้ยากอะไรมากนัก เพียงแต่ว่าเสียเวลาในการรอนิดนึง เพราะว่าห้องสอบมันสอบได้ทีละ1กรุ๊ปนะคะ5กรุ๊ปก็รอไปค่ะ สมมติว่าได้กรุ๊ปประมาณสักที่ 3 ที่ 4 เนี่ย สอบเสร็จก็น่าจะประมาณสักบ่าย3:30อะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ปกครองก็รอกันไปนะคะ ไม่เหมือนการสอบที่คณะอักษรที่ ห้องสอบเนี่ยมี 2 ห้อง แล้วก็สามารถแบ่งออกเป็น 2 กรุ๊ปไปสอบได้ในลักษณะเวลาเดียวกันพร้อมๆกันนะคะ มาถึงในส่วนตัวข้อสอบในครั้งนี้นะคะ จะเป็นเรื่อง หัวเรื่องเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสมองคืออัลไซเมอร์ โดยในส่วนของภาพ photo เนี่ยจะเป็นภาพคน ภาพสมอง ภาพความเสื่อมถอยของสมองนะคะ ที่มีการร่วงโรยตามอายุ แล้วก็ภาพเหมือนสุขภาพการออกกำลังกาย การเล่นโยคะ แล้วก็รวมถึงการเข้าโรงพยาบาลทำ CT scan นะคะ ทุกอย่างมันคือลิงก์เกี่ยวกับเรื่องของสมอง แล้วก็เรื่องของภาวะการเป็นโรคอัลไซเมอร์ ส่วน part คำถามข้อที่ 2 ก็จะเป็นคำถามที่ถามว่าเราเนี่ยในฐานะถ้าสมมติเราเป็นหลานแล้วยายของเราเนี่ย กำลังเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยแล้วหมอจะให้กินยาที่มันส่งผลทำให้เกิดการตายก่อนวัยอันควรเนี่ย เพื่อระงับรักษาอาการนี้ไว้เนี่ยเราจะให้ยายเรากินไหมคือถ้าเป็นเราเราจะให้ไหมถ้าให้หรือไม่ให้ จะทำยังไงต้องให้เหตุผลอธิบายประกอบ ส่วน part ที่ 3 ของการสอบ speaking ก็คือเรื่อง talk ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของประวัติของโรคอัลไซเมอร์ การพัฒนาการของโรคนะคะ อาการของโรค วิธีการรักษา ตลอดจนการดูแลผู้ป่วยหรือว่าลำดับความรุนแรงนะคะ ทั้งหมดของโรคแล้วก็ให้สรุปสั้นๆออกมาค่ะ ทีนี้เราก็อยากจะฝากศัพท์ไว้สัก 4 คำของการ สามารถนำไปใช้ได้ในการตอบคำถามนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือ psychiatric ค่ะ psychiatric ตัวนี้แปลเป็น adjective นะคะ แปลว่าเกี่ยวกับจิตวิทยาค่ะ psychiatric คำที่สองคือ cognitive cognitive นะคะ cognitive ก็เป็น adjective เช่นกัน แปลว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับกระบวนการรับรู้นะคะ ที่เรารับรู้ได้นะคะ cognitive คำที่ 3 disorder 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 ตัวนี้เป็น noun ค่ะ แปลว่าความผิดปกติ สมมุติเราพบว่ามี disorder เกี่ยวกับอาการในร่างกายของเราคือเราพบความผิดปกติเกี่ยวกับร่างกายของเรานั่นเอง คำที่ 4 ค่ะ diagnose diagnose ตัวนี้เป็น verb แปลว่าวินิจฉัยโรคค่ะ หรือว่าหาสาเหตุของโรคนั่นเอง diagnose นะคะ เป็นไข้ไม่สบาย หรือว่าเจ็บป่วยมีอาการต่างๆ ไปหาหมอ หมอก็ต้องตรวจ diagnose อาการของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับการรีวิว speaking ของเดือนสิงหาคมก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ